ผู้หญิงอย่างเราก็อยากเพิ่มความน่ารักบ้าง โดยการใช้กระเป๋าเครื่องสำอางที่มีลวดลายและสีสันที่ชื่นชอบ อย่างกระเป๋าใบนี้มาในแนวหวานแบบวัยรุ่นตามสไตล์ของ Sanrio ที่เป็นลวดลายการ์ตูน Little Twin Star สุดน่ารักวัสดุทำจากหนังเทียมทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องการเก็บรักษา รูปทรงของกระเป๋ามีความลึกมีหูหิ้วสำหรับถือไปไหนได้สะดวก พร้อมซิปเปิดปิดภายในกว้างขวางสามารถจัดวางของได้จุใจ พร้อมมีช่องข้างในไว้ใส่ของจุกจิกเล็กน้อย ถึงแม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่สามารถใส่ของได้ไม่มีลิมิตนะคะ ขอเอาใจสาวๆที่ชอบความน่ารักสดใสด้วยกระเป๋าเครื่องสำอาง Cath Kidston รุ่นนี้เลยค่ะ แม้ว่าจะดูเหมือนมีขนาดเล็ก แต่แท้จริงแล้วสามารถจุของได้เยอะ เนื่องจากกระเป๋ารุ่นนี้เป็นกระเป๋าผ้าคอตตอนเคลือบทำให้สามารถกันน้ำได้ มีขนาดกระทัดรัดจึงพกพาใส่กระเป๋าสะพายได้อย่างสบายสบาย นอกจากจะใส่เครื่องสำอางได้แล้ว ยังสามารถใส่ของต่างๆได้ เช่น ครีมอาบน้ำขนาดพกพาสบู่ก้อนหรือแปรงแต่งหน้าขนาดเล็กได้สามารถทำความสะอาดได้ง่ายโดยไม่มีเปลี่ยนรูปทรง แถมสีไม่ตก เหมาะกับการเดินทางไกลอีกด้วยค่ะ กระเป๋าเครื่องสำอาง MUJI แบรนด์ที่ใครหลายคนตามหาโดยดีไซน์รูปทรงของกระเป๋าออกมาให้ดูเรียบหรู ผลิตจากผ้าไนลอนให้ความแข็งแรงทนทานกันแรงกระแทกได้ฝากระเป๋าด้านในมีตาข่ายติดซิปสำหรับใส่ของชิ้นเล็ก ส่วนพื้นที่ช่องหลักมีขนาดใหญ่สามารถใส่เครื่องสำอางหรือจัดเก็บอุปกรณ์พยาบาล โดยคุณสามารถหากระเป๋าใบเล็กหรือกล่องมาใส่เพิ่มเพื่อจัดระเบียบให้หาของง่ายขึ้นได้ นอกจากนี้ยังใส่เครื่องสำอางประเภทขวดแก้วหรือของที่แตกง่ายได้โดยไม่ทำให้ของภายในเสียหายด้วยค่ะ กระเป๋าเครื่องสำอางจากแบรนด์นี้สามารถใช้ได้ในใบเดียวจบ ไม่จำเป็นต้องพกกระเป๋าใบอื่นอีกเลยค่ะ เพราะผ่านการตัดเย็บจากเส้นใยสังเคราะห์จนได้กระเป๋าเครื่องสำอางคุณภาพดี ด้านในของกระเป๋าแบ่งเป็นสองช่องทำให้สามารถแบ่งใส่ของต่างๆได้อย่างจุใจทำความสะอาดง่ายโดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด รูปทรงแข็งแรงและมีความยืดหยุ่น อีกทั้งยังได้ลง Fjallraven Greenland Wax เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำและฝุ่นละออง เหมาะแก่การพกพาไม่ว่าจะท่องเที่ยวหรือเก็บของอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวันก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ กระเป๋าเครื่องสำอางรุ่นนี้จาก สาม ซี อี แบรนด์เกาหลีให้ความเรียบง่ายด้วยสีที่สามารถใช้งานได้สะดวก ยากต่อการเปรอะเปื้อน ขนาดใหญ่คุ้มค่าปากกระเป๋ากว้าง พร้อมซิปรูดจะหยิบจับอะไรก็สะดวกไปหมดตัวกระเป๋าทำจากเนื้อผ้าไนลอนที่มีน้ำหนักเบา สามารถพกพาไปต่างจังหวัดหรือใส่ในกระเป๋าก็ไม่ทำให้เพิ่มน้ำหนักที่กระเป๋ามาก ที่สำคัญสามารถใส่ของได้เยอะทั้งยังทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วย มาพร้อมสีสันน่าใช้สองสีคือสีชมพูและสีดำ เรียกได้ว่าเอาใจสาวกที่ชื่นชอบเมคอัพไปแบบเต็มๆ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด